สวัสดีครับพี่น้อง
อันเด
มื้อนี้ มาแยก ต้นกล้าพริกครับ แยกต้นกล้าออกชำ หลังจากหว่าน เพาะเมล็ดพันธุ์อยู่ในถาดกล้าหว่านเม็ดเพาะได้ ประมาณ25มื้อนะครับ ก็เอามาแยกมาถอนครับถอนแบบนี้ครับ ถอนแยก
เส้งหลายหัก
ต้นกล้า ครับ แยกต้นกล้าออกมาช้ำในถาดนะครับ
บักลิโกนะ
ถาดพริกอันนี้แยกเรียบร้อยแล้วครับ แยกออกมาช้ำในถาดหลุม72หลุมต่อถาด เอามาช้ำอนุบาลไว้นะครับในโรงเพาะ คุณ สมาชิก ช้ำครับ สมาชิกมาช้ำแยก
ขาย
ต้นกล้า
ว่าแล้วคนบ้านขาว
เดี๋ยว
บ้านขาวชัยภูมิ
แยกต้นกล้าลง
เป็นจะไปไล่
ถาดนะครับ
เป็นเฮ็ด YouTube ช่องใดที่กด Subscribe
นี่ครับ นี่สมาชิกครับอย่าลืมนะครับช่องหนุ่มชายชัยภูมิ
อ๋อ
ลูกพ่อแลในต่างแดนครับสมาชิกหลายอยู่ครับเมื่อนี้
เอาผสมกันเลยบ่เราต้อง
ประมาณ20คนครับเมื่อนี้
ได้ขาว เอาว่าเราจะเห็นแล้วเราจะก็เสียบ
แยกถาดออกมาเพาะ
บ่อันมันใส่ผสมได้บ่
นี่ครับช้ำ
ได้
นี่มีแต่สาวๆเท่านั้นแหละครับเมื่อนี้ อ้อมล้อมด้วยสาวๆ
เฮ็ด YouTube สิ
เกือบ20ชีวิต
เพิ่นมาอยู่เกาหลีมันบ่มีเวียกเฮ็ด
นี่ครับ เสียบลงตรงกลางครับ
ระหว่างงานนำสาวนะ
ก็จะมีคัดไส้แน่ละครับขนาด ต้นกล้า
ติดตามมา ก็ติดตามหลายไป
ตอนนี้มีคนติดตามอยู่แล้ว100กว่าคนครับ
เอาไปเฮ็ด
111คน เพิ่งเฮ็ดครับเพิ่งฝึกเฮ็ด ยังอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีบ่ทันมีเอาแบบเพียวๆอยู่แหละครับตอนนี้
นุ่มๆยังก่อน ยังก่อน ไม่ใช่ จะซื้อยังก่อน
ลูกพ่อแลในต่างแดนครับ ซื้อช่องนะครับเด้อลูกพ่อแลในต่างแดน ครับ
เดี๋ยวจะติดตาม
โดยหนุ่มชายชัยภูมิ ครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเขานี่แหละครับ ปุ่นพันมอกกะลี แต่ว่าขายไปหลายแล้วล่ะครับขายพันกว่าถาดแล้ว ครับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อสวัสดีครับ